หมากมะระขี้นกค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้ส้มพามากินตำแตงค่ะพี่น้อง ตำแตงใส่ปลาร้าน้ำปูนี่ค่ะ แล้วก็มีมาม่ามาแกล้มค่ะ กับแคบหมูค่ะ ผักก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินนำกัน เอาแมงวันก็อยากนำล่ะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ แมงวันก็ได้กินปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาค่ะ มันก็อยากกินนำเนาะค่ะเนาะ มามา มาค่ะ มา ผัก ผักเฮาก็มีผักขาค่ะ แล้วก็มีอันนี่ค่ะ โหระพาค่ะ แล้วก็ผักสลัดนี่ค่ะ ผักกาดหอมไอ้เรดโอ๊กนะคะ นี่ สีนี่ค่ะ ผักบุ้งค่ะ มียอดกระถิน มีมะระขี้นกค่ะ มีมาม่าค่ะ พี่น้อง มีแคบหมูค่ะ มาค่ะ มีเม็ดกระถินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส้มเอาโรยไปเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ อยากมืดๆบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ กินนำกัน นี่ค่ะ น้ำมันอยู่หม่องนี้ น้ำนัวคักค่ะ นี่ค่ะ สดเบิ่งน้ำมันก่อนค่ะ อืม เด็ดเลยค่ะ ส้มเอาเผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าส้มบ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อซ้อนเลยค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ อืม หมากมะระขี้นกค่ะ ค่ะ มีดอกอัญชันค่ะพี่น้อง ยอดกระถินค่ะ อืม โหระพามันเข้ากันค่ะพี่น้อง กับตำแตงค่ะ หอมเข้ากันดีค่ะ เม็ดกระถินพร้อมค่ะ สดคำใหญ่ๆเลยค่ะ สลัดค่ะ น้ำหลายคักค่ะ อยู่สวนคือเก่าค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อค่ะ วันหยุดยาว ผู้อยู่ทางกรุงเทพก็กลับบ้านกันบ่ค่ะ เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ทั้งขาไปขากลับ ขับรถระวังแหน่เด้อค่ะเด้อ รถหลายคัก นี่ค่ะ เอามือหยิบเอาเลยค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะเนาะ เผ็ดคักค่ะ ผักบุ้งค่ะ อืมค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อกินนำกันแซ่บๆนำกันเลยค่ะ ค่ะ อืม นี่ค่ะ จุ่มมาเลยค่ะมาม่า อืม นัวคักค่ะ นัวปลาแดกนัวน้ำปู อืม อืม ตำหลายเด้อค่ะพี่น้อง ตำเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะมาค่ะมา อืม กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง เผ็ดสะใจค่ะค่ะ กับมาม่า บ่มีขนมจีนค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นเลยต้มมาม่ามาแกล้มค่ะ แซ่บนัวค่ะค่ะ ค่ะมะระขี้นก อ่อนดีค่ะค่ะ เส้นมาม่าเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ